อสุภะ คำนี้หมายถึงความไม่งาม กายที่เราใช้ทุกวัน กายที่เราหวงและดูแลอย่างดี วันหนึ่งก็ไม่อาจคงอยู่ในแบบที่ใจอยากให้เป็น ลองนึกถึงเวลาส่องกระจก รอยเล็กๆที่เคยไม่มีเริ่มชัดขึ้น ผิวที่เคยตึงแน่นเริ่มหย่อนคล้อย สิ่งเหล่านี้สะกิดให้ใจเห็นความจริงว่า แม้ในวันนี้ที่ยังหายใจอยู่ ร่างกายก็กำลังเปลี่ยนไปตลอดเวลา พระพุทธเจ้าจึงสอนอสุภภาวนา ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวกาย แต่เพื่อให้เห็นชัดว่ากายนี้ไม่เที่ยง ไม่งาม และไม่ใช่ของเรา ในครั้งพุทธกาลมีผู้ปฏิบัติไปที่ป่าช้า นั่งอยู่ใกล้ศพที่วางกลางแจ้ง มองดูการเปลี่ยนแปลงทีละวัน จากที่เคยเป็นคนเหมือนเรา กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เมื่อใจเห็นภาพเหล่านั้นชัด ก็เกิดคำถามว่า ถ้าเขาหนีไม่พ้น เราเองจะหนีได้อย่างไร อสุภะจึงเป็นเครื่องมือทำให้ใจค่อยๆคคลายความกำหนัด และไม่ยึดติดกับกายที่เสื่อมไปทุกวัน ในธรรมะหมวดนี้ มีการพิจารณาสิบแบบ หรือที่เรียกว่า อสุภะสิบ แต่ละแบบคือภาพสะท้อนที่ช่วยให้เราตื่นขึ้นจากความหลงว่า กายนี้งามถาวร นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินไปด้วยกัน จากความหมายง่ายๆ สู่การมองเห็นกายตามความจริง ทีละภาพ ทีละขั้น และเมื่อครบทั้งสิบ เราจะเห็นว่า อสุภะไม่ใช่ความสิ้นหวัง แต่คือประตูให้ใจเบาขึ้น พร้อมจะก้าวสู่ธรรมะขั้นต่อไป เมื่อรู้แล้วว่า อสุภะหมายถึงความไม่งาม เรามาลองเปิดดูชัดๆ ว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ภาวนาหมวดนี้ อสุภะในบาลี แปลตรงตัวว่า ไม่งาม ไม่ใช่เพียงแค่ไม่สวยภายนอก แต่หมายถึงการเห็นกายตามจริงว่ามันไม่อาจคงความงามได้เลย กายที่เราแต่ง เติม เสริม กายที่ใช้เวลาไปกับการดูแล ในที่สุดก็เสื่อม แตกสลาย และดับไป นี่คือความจริงที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยง ถ้าไม่มีการภาวนา เรามักจะติดอยู่กับภาพภายนอก เห็นกายว่างาม ว่าน่าหลงไหล แต่พอเวลาผ่านไป ทุกสิ่งกลับไม่เป็นอย่างที่คิด จากผิวที่เคยสดใส ก็เริ่มมีร่องรอย จากร่างกายที่เคยแข็งแรง ก็อ่อนแอด้วยโรคภัย ภาพความไม่งามนี้ค่อยๆชัดขึ้น แม้เราไม่อยากมอง เพราะฉะนั้น อสุภภาวนาจึงไม่ใช่การเพ่งโทษกาย แต่คือการวางใจให้อยู่กับความจริง เพื่อให้เกิดความเข้าใจว่า กายนี้ไม่ใช่ของเรา ไม่ควรยึดว่าเป็นเราหรือเป็นสิ่งถาวร พระพุทธเจ้าตรัสว่า อสุภะเป็นกรรมฐานที่ช่วยละราคะ คือความกำหนัดยึดติด เพราะใจที่ยังเห็นว่ากายงาม ก็มักจะถูกดึงไปสู่ความอยาก แต่เมื่อเห็นกายไม่งาม ความอยากค่อยๆคคลาย ใจจึงมีที่ว่างสำหรับความสงบ เราจะเห็นได้ว่าจุดประสงค์ของอสุภภาวนามีสองชั้น ชั้นแรกเพื่อลดความกำหนัดที่คอยเผาใจ ชั้นถัดไปเพื่อเปิดทางให้จิตตั้งมั่น พร้อมต่อยอดสู่วิปัสสนา การพิจารณาไม่ใช่เรื่องของนักบวชเท่านั้น แม้เป็นฆราวาสก็สามารถใช้ได้ เพราะทุกคนต่างเผชิญกับร่างกายที่เปลี่ยนไปทุกวัน อสุภะจึงไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่เป็นบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อตั้งใจมองอย่างตรงไปตรงมา ใจก็เริ่มคลายจากการหลงในความงาม และนั่นเองคือก้าวแรกของอสุภภาวนา จากความหมายและจุดประสงค์นี้ เราจะเดินต่อไปสู่ภาพแรกของอสุภะสิบประการ เพื่อดูว่าร่างกายที่เราหวงแหน เริ่มเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง จากความหมายและจุดประสงค์ของอสุภภาวนา เรามาลองดูภาพแรกๆของการเปลี่ยนแปลงกาย เมื่อร่างกายสิ้นลมหายใจ เพียงไม่กี่วันก็เริ่มพองขึ้น ผิวตึงจนบวม นี่เรียกว่า อุทุธมาตกะอสุภะหรือศพพอง ภาพนี้ทำให้ใจตระหนักว่า สิ่งที่เคยเคลื่อนไหว กลับกลายเป็นสิ่งที่เราไม่อยากแม้แต่จะเข้าใกล้ และเมื่อวันผ่านไป ร่างกายนั้นเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ เขียวอมดำ ราวกับของที่เริ่มเน่า นี่คือวินีลกะอสุภะหรือศพเขียว ภาพที่เคยสดใสในชีวิต กลับตัดขาดจากความงามที่เคยยึดถือ ต่อจากนั้นสิ่งที่สะสมอยู่ภายในก็เริ่มไหลออก น้ำเหลือง น้ำเลือดปนหนอง นี่เรียกว่า วิกาขะอสุภะหรือศพมีน้ำเหลืองไหล กลิ่นและภาพเหล่านี้ยิ่งทำให้เห็นชัดว่ากายนี้ไม่อาจเป็นที่พึ่งแห่งความงามได้เลย ลองนึกถึงเวลาเราเห็นอาหารที่วางทิ้งไว้จนบูด กลิ่นและสีก็ทำให้ไม่กล้าแตะต้อง แล้วร่างกายที่เราหวงหวงมาตลอด เมื่อเปลี่ยนเช่นนั้น จะมีอะไรให้น่ายึดถือ อสุภะสามข้อแรกนี้ คือก้าวแรกที่ทำให้ใจเริ่มยอมรับว่า ความงามที่เราเห็นทุกวันไม่ได้คงอยู่จริงเลย และเมื่อผ่านสามภาพนี้ไป เราจะก้าวลึกเข้าไปอีก เห็นการแตกสลายที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อผ่านภาพศพพอง ศพเขียว และศพมีน้ำเหลืองแล้ว ความเปลี่ยนแปลงยังดำเนินต่อไป ร่างกายเริ่มแตกออก เนื้อหนังหลุดลุ่ยจากกัน นี่เรียกว่า วิขิตกะอสุภะหรือศพเน่าเปื่อยแตกพัง สิ่งที่เคยเป็นร่างกายที่สมบูรณ์ กลับกลายเป็นเศษซากที่ไม่มีรูปเดิมหลงเหลือ และเมื่อกายนั้นอยู่กลางแจ้ง สัตว์นานาชนิดก็เข้ามากิน อีกา แร้ง สุนัข หรือแมลง ต่างรุมกัดฉีก นี่คือวิขายิตกะอสุภะหรือศพถูกสัตว์กิน ภาพนี้สะท้อนว่า แม้สิ่งที่เราหวงที่สุดยังกลายเป็นอาหารของสิ่งอื่นได้ บางครั้งร่างกายก็ถูกแยกออก แขนขา ศีรษะถูกเฉือนออกเป็นท่อนๆ เหลือเพียงชิ้นส่วนที่แยกกัน นี่เรียกว่า วิขิตกะอสุภะหรือศพถูกเฉือนท่อน จากสิ่งที่เคยเป็นหนึ่งเดียว กลับเหลือแค่กองชิ้นเล็กๆ ที่ไม่มีใครอยากจดจำ ลองนึกถึงของใช้ที่แตกหัก เมื่อมันยังสมบูรณ์เราใช้งานได้ แต่พอแตกเป็นชิ้นๆ แม้จะพยายามต่อก็ไม่กลับมาเหมือนเดิม ร่างกายนี้ก็เช่นกัน เมื่อแตกออกไม่มีวันฟื้นคืน อสุภะสามข้อในกลุ่มนี้ทำให้เห็นว่าสิ่งที่เราเรียกว่ากายไม่ได้มั่นคงเลย เพียงแค่เวลาผ่านไป สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรา กลับแตกออกเป็นชิ้นๆอย่างง่ายดาย และเมื่อภาพเหล่านี้ชัดเจน เราก็ใกล้จะถึงช่วงสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเปิดให้เห็นภาพที่หนักแน่นยิ่งกว่า เมื่อภาพการแตกสลายปรากฏชัด เรามาถึงช่วงสุดท้ายของการพิจารณาอสุภะ บางศพเต็มไปด้วยเลือด ไหลนองจนเปรอะไปทั่ว นี่คือละหิตากะอสุภะหรือศพมีเลือด สิ่งที่ครั้งหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชีวิต กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความดับสิ้น ต่อจากนั้น ร่างกายที่เหลืออยู่ เต็มไปด้วยหนอน คลานยัวเยี้ยไปทั่วทุกส่วน นี่เรียกว่า ปุลุกะอสุภะหรือศพมีหนอน สิ่งที่เราเคยถนอมรักษา กลับกลายเป็นแหล่งอาศัยของสิ่งเล็กๆ ที่คอยย่อยสลาย และเมื่อเวลาผ่านไปอีก เนื้อหนังหายไป เหลือเพียงโครงกระดูก นี่คืออัฐิกะอสุภะหรือศพเหลือแต่โครงกระดูก สิ่งที่เคยเดิน ยืน ทำงาน พูดคุย กลับเหลือแค่โครงขาวๆที่ไร้ชีวิต สุดท้าย โครงนั้นก็ผุพังสลาย กลายเป็นเศษดิน เศษฝุ่น นี่เรียกว่า ปฏิกูละอสุภะหรือศพผุพังสลาย เมื่อถึงตรงนี้ กายที่เคยภาคภูมิใจ ก็ไม่เหลือสิ่งใดให้ยึดถือ ลองคิดถึงบ้านที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ ตอนแรกยังดูเหมือนอยู่ได้ แต่เมื่อไม่มีใครดูแล ก็ค่อยๆผุพังจนเหลือแต่ซาก ร่างกายนี้ก็ไม่ต่างกัน วันหนึ่งย่อมกลับคืนสู่ดิน ครบแล้วทั้งสิบภาพของอสุภะ จากศพพองจนถึงการสลายเป็นธุลี ทุกขั้นบอกความจริงเดียวกันว่า กายนี้ไม่งาม ไม่เที่ยง และไม่ใช่ของเรา และเมื่อเราเข้าใจภาพรวมทั้งหมด สิ่งสำคัญคือ การมองว่า อสุภะทั้งสิบนี้อยู่ตรงไหนในแผนที่ของธรรมะ ครบแล้วทั้งสิบภาพของอสุภะ แต่คำถามคือ สิ่งเหล่านี้อยู่ตรงไหนในแผนที่ธรรมะ อสุภภาวนาไม่ได้ลอยอยู่นอกกรอบ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐานสี่ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นทางสายตรงเพื่อนำไปสู่ความพ้นทุกข์ ในกายานุปัสสนานั้น มีทั้งการตามลมหายใจ การพิจารณากายประกอบด้วยธาตุ และการระลึกถึงอสุภะ ทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเดียวกัน คือทำให้ใจไม่หลงมัวเมาในกาย เมื่อเราพิจารณาอสุภะ ใจก็เห็นตรงกับที่สติปัฏฐานชี้ไว้ ว่า กายนี้ไม่เที่ยง กายนี้เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล ไม่ใช่ของที่ควรยึดถือว่าเป็นเรา นอกจากนี้ อสุภะยังเชื่อมกับมรณสติ เพราะทุกภาพของอสุภะคือการย้ำเตือนว่าความตายแน่นอน ไม่มีใครเลี่ยงได้ ไม่ว่ามั่งมีหรือยากจน ไม่ว่าหนุ่มสาวหรือชรา ทุกคนล้วนเดินไปในเส้นทางเดียวกัน ถ้าลองสังเกตเราจะเห็นว่า อสุภะช่วยให้ใจละราคะ ส่วนมรณสติช่วยให้ใจละความประมาท สองสิ่งนี้จึงทำงานเสริมกัน เหมือนสองข้างของสะพาน ที่พาใจข้ามจากฝั่งความหลงไปสู่ฝั่งแห่งความตื่นรู้ และเมื่อเราวางอสุภะไว้ในแผนที่ธรรมะ เราจะเห็นว่ามันไม่ใช่การซึมเศร้า แต่เป็นองค์ประกอบที่ช่วยให้การปฏิบัติสมบูรณ์ สติปัฏฐานสี่เป็นเส้นทางตรง และอสุภะคือหนึ่งในเครื่องมือที่อยู่บนเส้นทางนั้น ดังนั้นเมื่อใจเห็นทั้งสิบภาพแล้ว สิ่งสำคัญคือไม่ใช่แค่จำได้ แต่ต้องเข้าใจว่ามันทำหน้าที่อะไรในเส้นทางพ้นทุกข์ และเมื่อความเข้าใจนี้ชัด เราจะพร้อมไปต่อ เพื่อแก้ความเข้าใจผิดที่มักเกิดขึ้นกับอสุภภาวนา เมื่อเราเห็นตำแหน่งของอสุภะในแผนที่ธรรมะแล้ว คำถามต่อไปคือ หลายคนยังเข้าใจอสุภะผิดไปอย่างไรบ้าง บางคนคิดว่าการเจริญอสุภะคือการบังคับใจให้กลัวศพ หรือให้รังเกียจกาย แต่ความจริงแล้ว พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เกิดความกลัว สิ่งที่ท่านสอนคือ ให้เห็นความจริงของกายตามที่เป็น เพื่อให้ใจคลายกำหนัด ไม่ใช่ให้จิตหม่นหมองหรือสิ้นหวัง อีกความเข้าใจที่พบบ่อย คือคิดว่าอสุภะเหมาะกับพระเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วฆราวาสก็ใช้ได้ เพราะทุกคนต่างเผชิญกับกายที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะชายหรือหญิง รวยหรือจน ความไม่งามนี้ไม่เว้นใครเลย แต่ก็มีข้อควรระวัง ถ้าใจยังไม่มั่นคง การเพ่งอสุภะมากเกินไป อาจทำให้เกิดความหดหู่ พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ใช้สมดุล โดยเฉพาะการเจริญเมตตาภาวนา เมื่อใจเห็นความไม่งามของกาย ควบคู่กับการแผ่เมตตา ใจจะไม่ตกไปในความสิ้นหวัง แต่กลับอ่อนโยนและตั้งมั่นอยู่ในความจริง เหมือนการเดินบนเส้นทางที่ต้องมีสองข้างพอดี ด้านหนึ่งคืออสุภะที่คลายความกำหนัด อีกด้านคือเมตตาที่ทำให้ใจอ่อนโยน ถ้าเรามีแค่การเห็นความไม่งาม ใจอาจจะแข็งกระด้าง แต่ถ้าเรามีแค่เมตตาโดยไม่เห็นความจริง ใจก็ยังอาจถูกความกำหนัดดึงไว้ ดังนั้น เมื่อรวมกัน ทั้งสองก็เกื้อหนุนให้การภาวนาก้าวหน้า นี่คือสิ่งที่ทำให้เข้าใจอสุภะอย่างถูกต้อง ไม่ใช่ความสิ้นหวัง ไม่ใช่ของไกลตัว แต่คือวิธีฝึกใจที่ต้องวางสมดุล และเมื่อเข้าใจจุดนี้แล้ว เราจะไปสู่คำถามสุดท้ายว่า อสุภะให้ประโยชน์แท้จริงอะไรกับใจของเรา เมื่อเข้าใจความหมาย จุดประสงค์ เห็นทั้งสิบภาพ และรู้ตำแหน่งของอสุภะในแผนที่ธรรมะแล้ว สิ่งที่เหลือคือประโยชน์แท้จริงของการภาวนานี้ อันดับแรก อสุภะทำให้ใจคลายกำหนัด ราคะหรือความกำหนัดยึดไว้แน่นว่ากายนี้งาม แต่เมื่อใจเห็นชัดว่า กายไม่อาจงามได้ตลอด ความอยากที่เคยผูกไว้ก็ค่อยๆคคลายออก เหมือนเชือกที่เคยตึงแน่น ถูกคลายจนหายอึดอัด เมื่อราคะเบาลง ใจก็ไม่ถูกดึงไปตามอำนาจของความอยาก นี่คือพื้นที่ว่างที่เปิดทางให้จิตเข้าสู่สมาธิได้ง่ายขึ้น ความสงบที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากการหนี แต่เกิดจากการเห็นความจริงตรงหน้า อีกชั้นหนึ่ง อสุภะยังพาใจให้เห็นไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกภาพที่ผ่านตามา บอกเราว่า กายนี้ไม่เที่ยงแท้ เป็นที่ตั้งของความเสื่อม ความแตกดับ และไม่ใช่สิ่งที่เราจะบังคับให้เป็นไปตามใจได้ จากกายที่เคยเป็นแหล่งความหลง กลับกลายเป็นครูที่สอนความจริง และความจริงนี้เองที่ทำให้ใจเบาขึ้น ไม่ยึด ไม่ติด ไม่หลงในสิ่งที่เปลี่ยนไปทุกขณะ อสุภะจึงไม่ใช่การทำให้ใจหม่นหมอง แต่คือการเปิดตาให้เห็นว่า ความงามที่เรายึดนั้นไม่ถาวร เมื่อวางได้ใจจึงไม่ถูกเผาอีกต่อไป และเมื่ออสุภะทำงานร่วมกับกรรมฐานอื่น เช่น เมตตา หรือมรณสติ ใจก็ยิ่งสมดุลและมั่นคง นี่คือเส้นทางที่พระพุทธเจ้าวางไว้ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติทุกคนก้าวข้ามความหลงไปสู่ความเป็นอิสระ สุดท้ายแล้ว ประโยชน์ของอสุภภาวนาไม่ใช่เพียงการจำได้ว่ามีสิบข้อ แต่คือการใช้มันเป็นกระจกสะท้อน ให้ใจคลายจากความกำหนัด และเห็นตามจริงว่า กายนี้ไม่งาม ไม่เที่ยง และไม่ใช่ของเรา เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะก้าวเบา และพร้อมเดินต่อไปบนเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์ ตลอดการเดินทางที่ผ่านมา เราได้เห็นอสุภะครบทั้งสิบภาพ จากศพพอง เขียว และมีน้ำเหลือง ไปจนถึงศพที่แตกสลาย ถูกสัตว์กิน เหลือเพียงโครงกระดูก และสุดท้ายผุพังสลาย แต่ละภาพบอกเรื่องเดียวกัน ว่ากายนี้ไม่งาม ไม่เที่ยง และไม่ใช่ของเรา เมื่อวางลงบนแผนที่ของธรรมะ อสุภะเชื่อมกับสติปัฏฐานสี่และมรณสติ ช่วยให้ใจคลายจากความกำหนัด และละความประมาทที่คอยหลอกเรา เรายังได้เห็นด้วยว่า อสุภะไม่ได้หมายถึงความสิ้นหวัง แต่คือการฝึกให้ใจไม่ถูกความงามชั่วคราวหลอกล่อ และเมื่อผสมกับเมตตาภาวนา ใจก็ไม่แข็งกระด้าง แต่กลับอ่อนโยนและมั่นคง ประโยชน์แท้จริงของอสุภภาวนา ไม่ใช่แค่การจำชื่อทั้งสิบข้อ แต่คือการใช้มันเป็นกระจก สะท้อนให้เราเห็นความจริง และปล่อยวางจากสิ่งที่ผูกใจเอาไว้ สุดท้ายแล้ว อสุภะคือบทเรียนแห่งการยอมรับ ว่าทุกกายเดินไปในทางเดียวกัน ไม่ว่าสวยงามเพียงใด ก็เสื่อมสลายไปในที่สุด และในความจริงที่อาจฟังดูหนัก กลับมีความเบา เบาที่ใจไม่ต้องเหนี่ยวรั้ง เบาที่ใจไม่ต้องปฏิเสธสิ่งใด นี่คือของขวัญจากอสุภภาวนา ให้เราได้เรียนรู้ว่า การเห็นความไม่งาม ก็คือการเปิดทางไปสู่ความสงบ ที่ไม่ขึ้นอยู่กับกาย แต่ขึ้นอยู่กับใจที่วางได้